สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ พาเพื่อนๆมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ พอดีผมยิงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ได้มานะครับหนึ่งแต้ม หลุดไหม มาแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ยิงไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะครับ เอามา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นปลาสักเท่าไหร่นะครับ ปลาไม่ค่อยได้ลอยนะครับ ใช้ทอดนะครับหนึ่งแต้ม ยามเย็นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถึงไม่ใหญ่ หลายวันแล้วเราไม่ได้ผลงานนะครับ เพื่อนๆไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ เห็นในน้ำมันตัวใช้ได้อยู่แต่ออกมาก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ นี่เขาน่าจะตาหลุมนะครับ เพราะหางเขาเป็นรอยนะครับเพื่อนๆหางเขาเป็นรอยแดงเขาตีหลุมนะครับ เพื่อจะทำรัง โอเคนะครับ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวครับ โอเคนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับปลานิล ใส่น่าจะได้กันนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงที่ มีจุดส้มๆอยู่มีลูกไม้อยู่ ยิงดูนะครับ โดนครับ โดนครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่า อ๋อโอเคครับ โดนนะครับเพื่อนๆ ใส่ได้กันนะครับ แต่ลูกดอกน่าจะไปแล้วอ้าวติดออกแล้วนะครับ แต้มสองมาแล้วนะครับ แต้มแรกต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ทันได้กดกล้องนะครับกดกล้องไม่ทัน มาทันเอาตอนยิงไปแล้ว อันนี้ก็แต้มสอง โอเคนะครับเพื่อนๆ เน้นนะครับไซส์ได้กันนะครับ หางเขาเป็นรอยเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าเขา จะตีหลุม นะครับตีหลุมเพื่อจะทำรังนะครับก็ตีเขาจะใช้หางแล้วก็ใช้ครีบอะไรแบบนี้ตีนะครับ โอเคนะครับ เย็นวันอังคารนะครับสองแต้มก็ถือว่า พามือผ่านนะครับ <laughs> พามือรอดแล้วนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมก็พามือรอดแล้วนะครับสองตัวก็ สามารถ สองคนได้นะครับสองคนสามคนได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเก็บปลาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตัวต่อไปนะครับถ้ามีโอเคนะครับรอติดตามรับชมครับ โอเคนะครับเพื่อนๆไปเจอตัวที่สามแล้วนะครับ ลองดูลุ้นไปด้วยกันนะครับอายา ติดกิ่งไม้ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเอียดปะ ตัวเอียด ไหนยิงเลย ช่องนิ้วได้ นี่ปลานกน้ำเลยนี่ ยังเลยตาโนแต่เดี๋ยวขึ้นเลย นี่ก็อากาศนี่มันนี่น้ำเสีย ไปได้ดิ ไปดูนะตัวเล็กขี้เกียจเอานะครับ อันนี้เราคิดว่า ไซส์ขนาดนี้ผมก็ที่จริงผมจะไม่ยิงแล้วนะครับ แต่ก็ ยิงไปแล้วก็ต้องเอานะครับ ลองเดินดู น่าจะมีอีกนะครับ ตรงนี้เป็นหลุม น่าจะอยู่ในหลุมนะผมว่า นั่นแหละหลุมใหญ่เลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำลงจะเห็นหลุมง่ายนะครับ ตรงนี้น่าจะมีตัวนะครับผมคิดว่า เห็นฟองน้ำขึ้น ขาวๆนึกว่าปลากรายเลยครับเพื่อนๆดีใจตกลงกลายเป็นหินนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเจอปลานิลอีก2ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ นับแต้มดีกว่านะครับ โอเคยิงแล้วนะครับ โดนไหม โดนไหม ไม่รู้ว่าโดนไหมนะครับเพื่อนๆคือมันมืดแล้วมองไม่ค่อยน่าจะไม่โดนนะยังลอยอยู่ ลอยอยู่ลอยอยู่ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กนับแต้ม จะเอาไปแล้ว โอ้โดนนะครับโดนปักตบชวา <laughs> ล้อเล่นนะครับ ตัวเล็กนะครับมองไม่ค่อยชัดแล้วมันมืดแล้วด้วย เวลาหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ตอนเย็นนะครับเพื่อนๆวันนี้ พักก่อนนะครับหมดเวลา ไม่ได้ยิงหลายวันแล้วมือสั่นๆ โอเคนะ